เด่น FC ขอดู S พัน R R หน่อย
จัดไปเลยนะฮะก็ FC ขอมาเนาะก็ S พันตัวนี้นะฮะเป็นรถที่บอกว่าหล่อและเท่และแดงสุดๆนะฮะยิ่งแดงยิ่งแรงนะจ๊ะก็ S พันนะฮะเป็นรถที่บอกว่าหล่อและเท่เอาง่ายว่าถ้าเป็นโฉมนี้นะฉายามันคือฉลามบกนั่นเองนะจ๊ะและราคามือหนึ่งโคตรแพงนะพอกลายมาเป็นมือสองนะราคาอยู่ครึ่งครึ่งเท่านั้นนะฮะก็ตัวนี้เนาะเป็น S พันที่บอกว่า S พัน อาร์ แท้เลยนะหล่อและเท่ปั๊มบนก็ Brembo แต่งมาเรียบร้อยนะฮะท่อก็คาร์บอนแท้มา กันล้มก็ครบๆทุกอย่างนะฮะก็ตัวนี้เป็นปีสองพันสิบหกเนาะราคาก็จับต้องง่ายนะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ต้นๆประมาณนั้น สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทถ้าจะไม่ผิดนะซื้อสดลดได้อีกนะจ๊ะก็อาจจะว่าอยากได้ S พันนะนึกถึงเราแต่ว่าถ้าพี่ครับอยากผ่อนครับฟรีดาวน์ได้ไหมครับตัวนี้ก็ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะก็เป็นรถที่บอกว่าหล่อและเท่นะคิ้วหน้าก็แต่งลายแม่ก็แต่งโช้คหน้าก็ upside down มาเรียบร้อยเป็นรถที่ไม่ธรรมดาครอบท้ายก็ ครอบไฟท้ายก็จะเป็นคาร์บอนแท้เหมือนกันเนาะก็ตัวนี้เป็นรถที่หล่อและแรงและเท่สองเก้าเก้าไม่เห็นแน่นอนนะจ๊ะแล้วก็ใครที่บอกว่าอยากได้รถรุ่นอื่นนะเราก็มีให้เหมือนกันและเรื่องบริการเราก็มีให้เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่าโอนภาษีพรบเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ เสริมนิดนึง พี่ครับผ่อนดาวฟรีดาวผ่อนเท่าไหร่เอ่ยบางคนเขาชอบถามว่าพี่ครับพี่พูดรายละเอียดไม่ค่อยครบนะก็วันนี้เอามาครบๆเลยนะฮะก็ราคาที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณอ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนั้นนะฮะหกสิบว่าห้าปีเนาะแล้วมันได้ฟรีดาวได้เลยนะก็ใครอยากที่บอกว่าอยากได้รุ่นอื่นนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ sport naked นะฮะก็นึกถึง B.O.Y BIGBIKE ได้เลยนะครับ